ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย พระเศษหน้าก่อน ได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับวัดบางนมโค แต่ความจริงก็เกี่ยวกับเรื่องเฉพาะที่ว่าจะต้องไปวัดบางนมโค ที่ต้องพาดพิงเรื่องอื่นไปบ้างก็เพราะว่ามีหนังสือฉบับหนึ่ง ที่ว่าคุณอรุณชยันโต ซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาสนำมาส่งให้ ท่านมีหน้าที่ตรวจสอบจดหมายและก็ตอบจดหมายส่งใบโมทนา ในจดหมายแจ้งมาว่าเขตที่ส่งมาจริงๆเขาประทับตรามาจากสามเสนในกรุงเทพ ตามจดหมายนี่ดีมากทั้งนี้เพราะอะไร เพราะอาตมากำลังจะเล่าเรื่องความเป็นมาให้พระทราบ ว่าคนเราเกิดมาในโลก ความจริงตอนนี้จะพูดเรื่องตายๆกันนะเรื่องตายคงงดไปก่อน ถ้าทำใจดีไม่ได้ก็ตายไม่ดีเหมือนกันตายแล้วไม่ดี จดหมายฉบับนี้พูดมาดีมาก กำลังค้นหาจดหมายที่ก็ด่ามาแต่ความจริงมันเป็นร้อยๆฉบับ เขาด่ามาอาตมาก็เก็บเก็บเก็บเพราะมันได้เศษกระดาษที่จะใช้ แต่ความรู้สึกเป็นยังไงไม่รับจดหมาย ก็ต้องตอบว่ามันชินซะแล้ว ถูกด่าเสียใจด้าน มันชินไม่มีความรู้สึก แต่บังเอิญจริงๆกำลังค้นหาจดหมายด่าอยู่ ก็มาเจอจดหมายฉบับนี้ที่ส่งมาพอดี เธอเขียนไว้ลงว่าวันที่ 10 สิงหาคม 2527 จาหน้าวสิทธิ์หลวงพ่อปานขนานแท้ อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรียนมหาวีระถาวโรดิงดำ เราได้ยินกิตติศัพท์ ของเจ้าโด่งดังมากมานานแล้ว โดยเฉพาะในกรมทหาร ในวังและในกรุงเทพ การแสวงหาชื่อเสียง การแสวงหาชื่อเสียงลาภยศสุขสรรเสริญของเจ้านั้น เจ้าอาศัยบุญบารมีของหลวงพ่อปาน เป็นสะพาน และก็เป็นบันได ในการเดินไปสู่สามกอคือกินกามเกียรติของเจ้า เดี๋ยวขออนุญาตสั่งน้ำมูกหน่อย แล้วก็เรารู้ประวัติของเจ้าได้ดี เราจะกล่าวพอเป็นสังเขปให้เจ้าฟัง เจ้าบวชมาจากที่อื่นแล้วมาอาศัยอยู่ที่วัดบางนมโค เจ้าไม่ได้เป็นคนสนิทสนมกับหลวงพ่อปาน เหมือนดังที่เจ้าเขียนโกหกชาวโลกไว้ ในหนังสือของเจ้า แต่เจ้าได้บังอาจเอารูป เอารูปจำลอง ซึ่งท่านได้ทำเอง ไว้กับมือใส่ปีเป็นปีๆเอาไปจำหน่ายจ่ายแจกที่ไร ได้เงินมาจำนวนมากแต่ก็เจ้าไม่เอาเงินเข้าวัด เจ้าใช้วิธียักยอก ไปเป็นส่วนตัว และในช่วงนั้นชีวิตของเจ้าก็มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาผัวพันด้วย ซึ่งชาววัดบางโคเวลานั้นเขาเรียกเจ้าว่าเจ้าเละระ ความประพฤติของเจ้าตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบัน เจ้ารู้ตัวของเจ้าได้ดีว่าวิบากกรรมของเจ้าจะเป็นอย่างไร สาเหตุอะไรเจ้าจึงออกมาจากวัดบางโค เจ้าถูกภิกษุอุบาสกอุบาสิกาฆราวาสขับไล่เจ้าออกมาจากวัดบางโค เพราะความโกหกจอมกระล่อนของเจ้าเรายกย่องให้เจ้าเป็นนักโกหกเอกในโลกแหมน่าชื่นใจนะ เจ้าระเจ้าจงตั้งใจอ่านให้จบ เรามีความหวังดีกับเจ้าจึงเขียนมาเตือนสติ แต่มันก็สายไปแล้วเพื่อนเอ๋ย ที่เจ้าจะกลับตัว เจ้าทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นตถาคตกล่าว เจ้าไม่ใช่พระอรหันต์ แต่เจ้าประกาศตัวว่าเป็นพระอรหันต์ เจ้าอ้างอิงว่าพระพุทธเจ้าเป็นปู่ของเจ้า เจ้ากล้าพูดอวดอุตริมนุสธรรม ที่ไม่มีในตน ให้ประชาชนหลงเชื่องมงาย อยู่กับความโกหกกระล่อนของเจ้า ดังนั้นเราขอปรับอาบัติปาราชิกข้อที่สี่แก่เจ้า คืออวดอุตริมนุสธรรม ที่ไม่มีในตน พระพุทธองค์ทรงอุปมาภิกษุผู้ปาราชิกว่า อุปมาเหมือนยอดตาลยอดด้วน หรือคนคอขาด ปิดประตูสวรรค์นิพพานโดยเด็ดขาด อบายภูมิสี่เท่านั้นที่จะเปิดประตูรับเจ้า เจ้าเระระ ไม่มีใครบันดาลให้เจ้าไปอบายภูมิสี่ แต่ตัวของเจ้าทำตัวของเจ้าเองน่าเสียดาย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจงเป็นภิกษุมาเถิดนั่นแน่ โคนไม้ นั่นแน่เรือนว่าง เธอจงนั่งอะไรวะ จงนั่งขยงเพ่งฌาน เจ้าจงนั่งเพ่งฌานไปเถิดแต่ตรงนั้น แต่ตรงถิ่นตรงกันข้ามกับเจ้าทำตัวเหมือนกับทัพพีที่ไม่รู้รสแกง เทศนาสอนเขาแต่ตัวเองไม่ปฏิบัติ เจ้าจึงต้องรับผลของกรรมแบบนี้ เจ้าเละละ เจ้าคือคนห่มผ้าเหลืองไม่ใช่พระศีลห้า ข้อของเจ้ายังไม่มีเลย แล้วเจ้าจะไปรักษาศีล227ได้อย่างไร เวลานี้จิตของเจ้ามีแต่ความเร่าร้อนรุ่มหลงนั่นแหละ อบายภูมิสี่เปิดรับเจ้าแล้วผู้หวังดี นี่รวมความว่าเป็นจดหมายของผู้หวังดี สถานที่ส่งเป็นสถานที่ทำการไปรษณีย์ ที่สามเสน ก็ประทับตรามาอย่างนั้นนะ ที่เรื่องนี้มาอ่านเพราะอะไร ก็ว่าสงสารคนเขียน คนเขียนบอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานขนานแท้ ความจริงน่าจะต่อดั้งเดิมลงไปด้วยนะ แล้วก็บอกว่าหลวงพ่อปานอำเภอเสนาอยุธยา ต่อตัวเองกลับไม่กล้าเขียนชื่อมาและไม่กล้าบอกที่อยู่ ความจริงหนังสือฉบับนี้มันเป็นบัตรสนเท่ แต่ก็ด่าเพื่อนภิกษุสมณเณร ผมเห็นว่าการที่ท่านด่า และด่ามาเป็นบัตรสนเท่นี้ ถ้าบังเอิญผลเป็นจริงตามนั้น มันก็ไม่ยากไม่มีใครอ่านด้วยนี่ นอกจากว่าคุณอรุณซึ่งเป็นรองเจ้าอาวาส คือเป็นรองเจ้าอาวาสวัดท่าซุงเธออ่าน คุณอรุณอาจจะรู้อีกหนึ่งองค์รู้ก่อนผม แล้วก็ผมมาอ่านผมก็รู้อีกคนหนึ่ง ถ้าหนังสือถึงผมผมฉีกทิ้งก็ไม่ได้ประโยชน์เลย แต่คำด่าของท่านผู้นี้ไม่มีประโยชน์ และเพื่อสงเคราะห์ท่านและส่งเสริมท่านให้มีประโยชน์ ผมจึงเอาหนังสืออันนี้มาอ่านให้บรรดาพวกท่านฟัง ว่าตามธรรมดาคนเราเกิดมาเนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่านัตถิโลเกอนินิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ท่านผู้นี้ท่านบอกว่า ผมเอาหลวงพ่อปานไปสะพานอันนั้นจริง เพราะยังไงไงผมก็ต้องเกาะหลวงพ่อปานเพราะปานเป็นบุรพาจารย์ของผม แต่ว่าตอนหนึ่งท่านบอกว่า ผมบวชมาจากที่อื่นอาศัยวัดบางโคอยู่ ตอนนี้เลยเกิดความเข้าใจว่าท่านผู้นี้ไม่รู้เรื่องจริงของวัดบางโคเลย ความจริงที่ผมจะบวชหลวงพ่อปานเป็นเจ้าภาพเป็นผู้จัดการ ท่านพระครูรัตนาภิรมย์วัดบ้านแพนเจ้าหน้าตำบลเป็นอุปชา หลวงพ่อเล็กเป็นกรรมวาจาจารย์อาจารย์เจิมเป็นอนุสาวนาจารย์ และก็หลวงพ่อปานให้ศีลก่อนตอนให้ศีล อันนี้มาตอนหนึ่งท่านบอกว่าเอารูปเหมือนของหลวงพ่อปาน ทำเองแล้วก็ไปแจกไปทำการเรี่ยไรกับบรรดาประชาชนได้เงินมากเป็นส่วนตัว ที่ตอนนี้หนักใจหน่อยส่วนตัวเนี่ยผมไม่มีกับเขาอยู่แล้ว แต่ความจริงถ้าผมจะหาเงินส่วนตัวมันก็ไม่ยากผมเป็นนักเทศอยู่แล้วนี่ ผมเป็นทั้งนักเทศเป็นทั้งนักสวดสังหะ เงินเหลือหลาย ผ้าจีวรก็เยอะได้ปีละมากๆแต่ก็ไม่เคยเหลือแจกหมด อันนี้ก็บอกที่บรรดาภิกษุสามเณรวาสกบริการไล่มา ก็ไม่เห็นมีใครเขาไล่ แต่ผมป่วยผมไปก็ไม่เห็นเขาไล่เขาก็มาหากัน ก็มีคนกลุ่มน้อยเท่านั้นที่แสดงความไม่พอใจ และก็มาขอของนิดหน่อยผมไม่ให้ ขณะที่ป่วยก็มาขอเครื่องไฟฟ้าจะไปใช้ผมก็ไม่ให้ผมเป็นของสงฆ์เขาก็ไม่ชอบใจ และมีอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง ไอ้วัดบางโคนี่ไม่มีเรื่องผู้หญิงยุ่งเลย ส่วนใหญ่นะ แต่มีอยู่คราวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าผมบวชในพรรษาที่2หรือที่3ที่3จำไม่ได้ ตอนนั้นมีคนคนหนึ่งบวช แล้วก็ ย่องเข้ามุดมุ้งเข้าไป ไปนอนในมุ้งของลูกสาวคนที่มารักษาตัว ที่มาจากกรุงเทพ พอรุ่งขึ้นหลวงพ่อปานทราบจากคนพูดกันก็เรียกไปสอบสวนเงียบๆเมื่อทราบตามความเป็นจริงท่านเอาเงินให้80 บาท บอกไปซื้อเครื่องสึกเสีย แล้วออกไปจากที่นี่ ที่ตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลายอาจจะคิดว่าหลวงพ่อปานเอาเงินอะไรมาใช้ ความจริงหลวงพ่อปานทรัพย์สินส่วนตัวของท่านมีที่เป็นฆราวาสท่านยังมีอยู่ ท่านอาจจะเอาเงินตอนนั้นช่วงนั้นมาใช้ก็ได้ถ้าบังเอิญเป็นเงินถวายส่วนตัว ท่านใช้อย่างนั้นก็ไม่ผิด เป็นการทำให้คน เป็นการกำจัดคนที่สร้างความเสียหายออกไปจากวัด แล้วก็รายนี้สำหรับ เรื่องนี้นะมีเรื่องเดียวที่วัดหนองโคเรื่องผู้หญิง นอกนั้นก็ไม่มีใครอีก แต่ผมเข้าใจว่าคนเจ้าของบัตรสนเท่นี้ รู้เรื่องนี้ดีกว่าคนอื่น เพราะอะไรไหม ว่าสำนวนที่พูดมาในบัตรสนเท่นี่เหมือนกับสำนวนของเขาเมื่อสมัยที่เขาบวช ถ้าถามว่าผมรู้ตัวไหม ก็อันนี้ก็ขอไม่ตอบแล้วมั้ง ก็มีอะไรอีกผมก็จำไม่ค่อยได้อ่านไป เขาว่าโออุตริมนุสธรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องของชาวบ้านจะได้รู้แล้วผมฝึกคนได้เป็นแสนๆคนแล้ว ในการที่เรียกพระพุทธเจ้าว่าปู่นี่ผมไม่เคยเรียก ผมเคยบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อผม พระทุกองค์ต้องถือว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าทุกคน แล้วก็อะไรอีกเนาะ อ่านไปก็จำไม่ค่อยได้หนังสือผมอ่านใหม่ๆนะ อีตอนหนึ่งเขาบอกว่าผมอวดตัวเป็นพระอรหันต์ผมก็เคยบอกกับท่านแล้วว่าผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นพระอรหันต์ มีบางท่านพยากรณ์ว่าผมเป็นพระอรหันต์บ้าง บางท่านก็บอกว่าผมไม่ใช่พระอรหันต์เป็นพระผู้ทรงฌาน ผมก็ปฏิเสธไปหมดแล้วว่าผมไม่ยอมรับทั้งความเป็นอรหันต์และผู้ทรงฌาน ให้ทุกคนมีความเข้าใจว่าผมต้องการอย่างเดียวคือบวชเพื่อความพ้นทุกข์ มันจะพ้นได้และไม่ได้ก็แล้วกัน นี่เรื่องของจดหมายมีเท่านี้นะแต่ผมก็สงสัยเหมือนกัน ไอ้จดหมายฉบับนี้มันก็มาพอดีที่ผมเตรียมตัวจะไปวัดบางนมโค ถ้าหากว่าเขาตั้งใจจะด่าผมนี่ ผมไม่สะเทือนหรอกครับ ถ้าผมเลวตามนั้นผมไม่นำมาเรื่องนี้มาอ่าน ถ้าผมเลวตามนั้นจริงๆเรื่องก็ไม่เงียบไปถึงป่านนี้ เรื่องตั้ง20-30 ปีมาแล้วมันเงียบไม่ได้หรอกครับถ้าเรื่องเลวใหญ่ อันนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะไม่ใช่แก่ตัว แล้วหาอุตริมนุสธรรม เรื่องฌานนิยานต่างๆอันนี้ผมไม่ทราบผมมีอะไรบ้าง แต่ว่าพระก็ดีเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดี ที่เขามาศึกษาพระกรรมฐานต่างคนต่างได้กัน สำหรับรูปเหมือนรูปเหรียญของพ่อปานนั้น ก็บอกผมทำขึ้นผมอาจจะทำก็ได้แต่ผมก็มีสิทธิ์จะทำ ในเมื่อผมเป็นลูกศิษย์เอารูปครูบาอาจารย์ออกมาแจกจะเป็นอย่างไรไปในเมื่อคนเขามีความเคารพเดี๋ยวนี้ผมยังทำอยู่ แต่ว่าสมัยนั้นยังไม่ได้ทำ ก็บังเอิญไปพบเข้าจริงๆว่ามีอยู่ และผลจริงๆมหาศาลมาก ถึงก็คนเป็นลองกันหลายแบบ คราวหนึ่งเดินทางผ่านงิ้วราย มีญาติโยมคนหนึ่งมาเอาข้าวมาทำบุญก็แจกให้ท่านถ้ามันถวายก็แจกให้ผมไม่ได้คิดสตังค์ ขากลับมาไปราชบุรีกลับมาทั้งโบกมือเรียกกันใหญ่ทั้งคลอง ถามว่าเหรียญทองแดงรูปหัวปานที่ติดมานะมีไหมบอกยังมีเยอะ ต่างคนต่างก็เอากันต่างคนก็ต่างก็ทำบุญถามว่าทำบุญเท่าไหร่ผมบอกไม่ทราบหลวงพ่อไม่ได้ตั้งราคาไว้ ทำก็ให้ทำบุญก็ให้ไม่จะขอเฉยๆก็ให้ แล้วก็มีโยมคนที่รับเป็นคนแรกบอกท่านไม่น่าจะให้เฉยๆถามว่าทำไม หลังจากท่านไปแล้วนะไม่มีเรื่องเกิดขึ้น3เรื่อง เรื่องแรกคือผมออกไปหลังบ้านเอาเหรียญนี่แขวนกับต้นไม้ยิงไม่ติดครับ ยิงเท่าไรก็ไม่ออกเบนปืนไปทางด้านอื่นกระสุนนัดนั้นตังปังทันที และบริการที่สองผมเองคล้องเหรียญนี้ไป ให้หมอฉีดยาหมอแทงไม่เข้า ต้องเอาเหรียญออกจากตัวจึงแทงเข้า ที่บริการที่สามไม่ว่าเหรียญนี่มีประโยชน์มากลูกของเล็กๆกำลังวิ่งแข่งอีกคนหนึ่ง ก็เกรงว่าแกจะมีอันตรายจากอย่างอื่น ถ้าไปคล้องคอแกไว้ ก็พอดีวันหนึ่งก็ไปพายผ่านตกน้ำพอดีก็ว่ายน้ำไม่เป็น ลอยไปโน่นหน้าบ้านโน่นกันชี้ให้ดูห่างไปประมาณ200 เมตร ก็บังเอิญเด็กนอนหงาย ไม่ตาย เพราะเรื่องอัศจรรย์อย่างนี้ครับชาวบ้านเขาก็มาถามผมเอาเหรียญนี้ให้ดูเหรียญนี้เด็กอยู่ที่คอเด็ก แล้วหมอ คนที่ฉีดยาก็มายืนยัน รวมความวันนั้นมีเหรียญอยู่ 2,000 เกือบหมด มึงมั่งกูมั่งมึงมั่งกูมั่งหมดเกือบหมด บางรายมาคนเดียวขอไป10 อันทำบุญเผื่อลูกเผื่อหลาน ท่านถามว่าเท่าไรผมบอกไม่ต้องและไม่ตั้งราคา คนนั้นกระซิบบอกท่าน สักองค์ละ30 บาทก็ดี ก็เลยบอกว่าอย่าตั้งราคาเลยโยมเป็นของหลวงพ่อปานท่าน นี่ความจริงไม่ได้แก้ตัว บอกความจริงให้ฟัง ในการฟังเรื่องนี้ท่านฟังแล้วก็อย่าไปโกรธคนพูดนะ คนด่ามานี่ดีมากผมต้องขอชมเชย แต่น่าเสียดายว่าท่านไม่ได้เขียนชื่อของท่านมา ผมขอให้สันสมญาท่านว่าท่านนี้คือว่าคุณแอบด่า คำว่าคุณแอบด่านี่ไม่ได้หมายถึงชื่อคนคือแอบด่า ไม่ด่าตัวหน้า ด่ามาแล้วก็แอบไม่เห็นไม่ให้รู้แม้แต่กระทั่งชื่อ การจริงว่าความต้องการของคนแอบด่านี่จะด่าผมจะทำลายผมและทำลายวัดบรรโค ถ้าจะคิดว่าผมจะไปแย่งทรัพย์สินที่วัดบรรโคก็เป็นไปไม่ได้ เพราะการไปวัดบรรโคของผมเที่ยวแรกหมดเงินไปคิดแล้วทั้งหมดประมาณ10,000 บาทเศษมันเสีย แล้วผมก็ต้องเสียรายได้ทางวัดที่ญาติโยมพุทธบริษัทมาทำบุญวันนั้นก็ไม่ได้ ต่อไปถ้าวันที่25 พฤศจิกายนจะหนักกว่านั้นมาก ขบวนอาจจะใหญ่กว่าเดิมตั้งหลายเท่าอาจจะเกิน10 เท่า บรรดาลูกหลานของผมมากทุกคนก็อยากจะมานมัสการวัดบรมโคมานมัสการพ่อปานที่วัดบรมโคเอง อยากจะเห็นวัด ถ้าผมมีความเข้าใจว่าจดหมายฉบับนี้ท่านพระครูให้ใครเขียนด่ามาแล้วผมก็ไม่ไป และประโยชน์จะเป็นไงวัดบางโคขาดรายได้ผมก็ยังเพิ่มรายได้ตามปกติของผมอยู่ ผมอยู่วัดนี้ญาติโยมมาก็ไม่เสียกำลังใจ แต่ว่าเข้าใจว่าผู้เขียนจดหมายนี้ ไม่ได้มีเจตนาจะด่าผมตรง การด่าแบบนี้ท่านก็ไม่รู้จักผมซะด้วยดิ ท่านบอกว่าผมบวชมาจากที่อื่นแต่ความจริงไม่รู้เรื่องของผมเลย ผมบวชวัดบางโคท่านยังไม่รู้เรื่องเรื่องอื่นท่านจะรู้ได้ยังไง อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องท่านจะเข้าใจได้ดีและรู้ดีของอื่นคือการมุดมุ้ง เข้าไปหาลูกสาวคนที่มารักษาตัวที่วัดบางโคอันนี้ท่านจะรู้ดีมาก จนท่านหลวงพ่อปานสั่งให้สึกออกไปให้เงิน80 บาท ให้ไปซื้อเครื่องสึกแล้วก็สึกเสียแล้วก็สึกตามคำสั่ง ถ้าว่ากันไปทีฟังแล้วผมไม่โกรธเพราะอะไรเพราะว่าผมกำลังจะหาจดหมายด่าผม เมื่อรับจดหมายด่าแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไง นี่ทุกองค์ต้องพยายามนะ อย่าลืมว่าผมนะเขาใช้เสียงด่าตัวหน้า ผมยังนิ่งได้ แต่ว่าหนาด่ามากๆก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไง แต่ว่าการใช้จดหมายด่าเนี่ยมันชินมีคน ที่คิดรับมาแล้วจากจะมาอยู่ที่นี่เกินกว่า200ฉบับด่าตรงๆแบบนี้ ผมอ่านที่ไรผมก็ยิ้มทุกทีได้เศษกระดาษไปใช้ กำลังใจของเราต้องวัด เขาด่ามาแล้วก็ต้องดูตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก นินทาประสังสาคือที่วันนั้นนินทาเราสรรเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลก เราจงอย่าโกรธคนนินทา และก็อย่าดีใจปลื้มใจเกินไปสำหรับคนสรรเสริญ ทั้งนินทาและสรรเสริญไม่ได้มีประโยชน์กับเราเลย หมายความเขานินทาเราว่าชั่ว แต่เราไม่ได้ชั่วตามเขาอย่างจดหมายฉบับนี้ หนังสือที่คุณแอบด่าส่งมา ให้ชื่อว่าคุณแอบด่านะไม่ใช่ชื่อคน แอบด่าแล้วก็ส่งมา อย่างนี้อ่านแล้วก็น่าหัวเราะมากกว่าน่าเสียใจ เริ่มต้นพับท่านบทมาจากที่อื่นอาศัยว่าบรรโคอยู่ท่านที่พอใจแล้ว แล้วก็ท่านด่ามาแล้วก็ดูเราชั่วตามนั้นไหมถ้าชั่วตรงไหนปรับปรุงใจปรับปรุงกายเสียให้ดี อย่าให้ชั่วไปอีกต้องชมคนด่าว่าเขาติเราเขาเตือนเราให้ตั้งความดีให้ทรงความดีไว้ แต่ว่าถ้ามาเอิญเราดีเราไม่ชั่วก็จงอย่าโกรธผู้ด่า ผู้ด่าเขาด่าว่าชั่วแต่เราไม่ชั่วเราก็ไม่ได้เลวไปตามคำเขาพูด ถ้าเราเลวเขาชมเราว่าดีเราก็ไม่ได้ดีตามคำเขาพูด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความดีหรือความชั่วอยู่ที่การปฏิบัติ ฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรและญาติโยมพุทธบริษัท ฟังข่าวเล็กน้อยนี่แล้วจงอย่าสะเทือนใจความจริงคิดว่าท่านผู้นี้ คุณแอบด่านี่ คุณแอบด่าแกจ้องด่าเงียบๆเข้ามา ส่งผมโดยเฉพาะ เข้าใจว่าจะไม่พอใจวัดบางโค ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นการตัดลาภริดรอนกันอย่างหนัก สำหรับผมถ้าถูกด่าผมยับยั้งผมได้สตังค์ ได้สตังค์ตอนไหนผมไม่ไปผมก็ไม่ต้องจ่ายไอ้เงินที่ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินได้ เดือนพฤศจิกาได้อย่างน้อยๆจริงๆขบวนของเรา ขบวนทั้งหมดจริงๆจะต้องจ่ายเกินกว่า100,000 บาท คนที่มีรถนำรถไปบ้างคนที่ไม่มีรถเหมารถไป ทั้งหมดคิดรวมแล้วต้องเกินกว่า100,000 บาทเป็นค่าใช้จ่าย แต่ว่าถ้าไม่ไปเอาเงินเกินกว่า100,000 บาทมารวมกันวัดที่วัดท่าซุงก็จะมีเงินมากขึ้น แล้วนอกจากนั้นเงินที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมาทุกวันมาถวายเพื่อการก่อสร้างสังฆทานก็ตาม ทางวัดยังขาดไปเยอะ ผมมั่นใจว่าวันนั้นทางวัดขาดเงินไปหลายหมื่นบาท แต่ว่าผมก็พยายามจะขาดก็ไม่เป็นไรทั้งนี้เพราะว่าเป็นการสนองความดีของครูบาอาจารย์ และก็เป็นการสนองการตั้งใจดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ต้องการนมัสการหลวงพ่อปานถึงที่วัด ถึงแม้ว่าหลวงพ่อปานจะมาอยู่แต่สถานที่นั้นเป็นสถานที่ท่านสร้าง เป็นสถานที่ท่านบวชอยู่เป็นสถานที่ท่านมรณะ เป็นอนุสรณ์ความดี รวมความว่าจดหมายนี้เป็นจดหมายดีขอขอบคุณคุณแอบด่า ขอให้ชื่อว่าคุณแอบด่านะ ไม่ใช่ด่าต่อหน้า ได้เกรงใจว่าคุณแอบด่าเนี่ยแกจะได้รับผลน้อยไป ด่ามาเงียบๆผมฉีกจดหมายก็เสียเปล่า ก็เลยเอาจดหมายมาอ่านให้ท่านฟัง ว่ากำลังใจของคนในโลกนี้เป็นอย่างนี้ ทุกคนจงคิดว่าขึ้นชื่อว่าชาวโลกมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อน ถ้าเราไปหลงโลกคิดว่าเราจะมีความสุขเราก็จมปลังไม่เรียกว่าจมไม่ลง จงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของธรรมดา แล้วก็วัดกำลังใจ ว่าผมถูกด่าเอาคำด่ามาอ่านให้พวกคุณฟัง คุณมีความรู้สึกยังไง ถ้าคุณเป็นผมคุณจะมีความรู้สึกยังไง คุณอาจจะคิดว่าต้องแก้แค้น ถ้าแก้แค้นเนี่ยมันเพิ่มอารมณ์เร่าร้อนนะ อารมณ์เราคิดแค้นคนอื่นอยู่เพียงใดกำลังใจเราไม่มีความสุข การแก้แค้นไม่ใช่แก้แค้นส่วนตัวบุคคลผู้ด่า ขอให้สมญาชื่อว่าคุณแอบด่า ถ้าคุณจะแก้แค้นคุณทราบไหมคุณแอบด่าคุณอยู่ที่ไหน คุณแอบด่าส่งหนังสือที่สถานีที่ไปรษณีย์สามเสน แล้วตัวจริงๆอยู่ที่ไหน แต่ว่าตัวจริงๆเดิมทีเดียวอยู่บ้านหม้อมันก็ไม่ถูก บ้านหม้อสมัยนั้นไฟไหม้ไปหมดแล้ว อาจจะไปอยู่สามเสนสีพญาสีกักพญาสีอะไรก็ได้ทั้งนั้นที่ไหนก็ได้ แต่คุณแอบด่าจริงๆมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง คุณก็ยังไม่รู้จัก เมื่อยังไม่รู้จักแม้แต่ตัวแม้แต่ชื่อเราก็ไม่รู้จัก เราจะไปแก้แค้นที่ไหน ถ้าคิดจะแก้แค้นมันก็จะเพิ่มความแค้นเป็นการรักษาความแค้นผูกความแค้นให้มากขึ้น วิธีแก้แค้นคือต้องทำลายเหตุของความแค้นนั่นคือกิเลสและโทสะ วิธีทำลายความแค้นให้ย่อยยับไปก็คือคิดว่ามันเป็นธรรมดาของชาวโลก เราต้องดูพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์ เป็นพระพุทธเจ้าแท้ๆยังถูกชาวบ้านเขาด่า คนที่อาศัยพระพุทธเจ้ากินด่าพระพุทธเจ้า อย่างสุปิยะปริพาชกอาศัยพระพุทธเจ้ากินแท้ๆพระพุทธเจ้าไปไหนก็ติดตามไปพระบิณฑบาตก็เดินตามพระชาวบ้านก็ใส่บาตรด้วย แกยังนั่งด่าพระพุทธเจ้าได้ตลอดคืน และคนประเภทนี้จะถืออะไรเป็นสาระพระพุทธเจ้าฟังแล้วพระก็ไม่ทรงโกรธ พระสะเทือนใจมากราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบ จึงได้ทรงยับยั้งว่าอย่าสนใจคำนินทาและสรรเสริญ วางทิ้งไป พิจารณาดูตัวเราว่าคำด่าของเขาอันไหนบ้างที่ตรงตามความเป็นจริง อย่างที่คุณแอบด่ามานี่ มองแล้วไม่เจอความจริงสักอย่างจะไม่สะเทือนอะไร เรื่องผู้หญิงยิงเรือนี่ผมยกยอด แต่คนอาจจะเข้าใจว่าผมไปยุ่งกับผู้หญิงก็ได้ แต่ใครมาใครไปผมถือเป็นกันเองเสมอ ถือพวกเดียวกัน แต่กำลังใจของผมอีกนั่นหนึ่งใครจะทราบ ถ้าผมยุ่งจริงๆผมรวยจริงๆก็คงจะไม่ยากจนอย่างเวลานี้ ผมออกจากวัดไปไหนผมไม่เคยมีเงินติดตัวไปมาก อย่างเก่งจริงๆเวลาที่ย้ายออกมาจากวัดโคมาป่วยผมมีตังค์มา20 บาท 20 บาทเท่านั้นเองเป็นเงินก้นถุงอรบรรดาเพื่อนพุทธบริษัท รวมความว่าทุกคนเลิกอย่าไปสนใจกับคำด่า พิจารณาความดีของความชั่วของตนเองดีกว่าเสียงผมก็แย่จมูกก็คัด หวัดก็หนักขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี